คุณแม่สำรวยนะเขาปวดท้อง นี่นี่เป็นหมอตำแยชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรเล่า หมออำนวย โอ้โหหมอตำแยรุ่นนี้ยังอยู่อีกทีนะ
ยังอยู่จ้า
ยายหนวย อ๋อยายหนวยแถววัดคลองเนี่ยนะ โอ้แกทำคลอดมารอดทุกรายนะ
อยู่ไหม
ฮะ
ตายทุกราย
ตายห่า
โอ้ ยใจไม่ค่อยจะดีเลยอย่างเงี้ย
เอาจะนั้นแกต้องรีบไปกับฉันนะจะไปทำคลอด ไปด้วยกันเตรียมหยุกเตรียมยาหรือยังแล้วนะ เอามาโอ้โหนี่เข้าใจพูดซะด้วยนะใครมีไม้
เอาอะไรมารับล่ะเนี่ย
ขอไม่ลอยตัวไม่ใช่เกินไฟเอาอยู่คนละทางกันแล้วเนี่ยเอา เอามอเตอร์ไซค์มารับแล้วคุณยายหน่วย
ไปได้ไหมล่ะ
ฮะ เดี๋ยวยายล่วงเออก็กอดให้แน่นดิกอดให้กอดให้แน่นเชียว
มือไม้อ่อนใช่ไหม
นั่งให้ดีนั่งให้ดีนะเตรียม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 อ่ะเตรียมอะไรเรียบร้อยยังแล้ว มาผอมแล้ว เอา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 กับแกหน่อยขอไม่ลอยตัวที่เกินไป นี่เจอหมอตำแยตัวจริงแล้ว เนี่ยแม่ก็ปวดท้องจะคลอดไม่คลอด ยายหน่วยนั่งกินหมากเฉย เป็นก็อย่างนั้นเนี่ย
อร่อย
แล้วจัดแจงแต่งกายโอ้ยไม่ได้ช้า อย่าจัดแจงแต่งกายโอ้ยไม่ได้ช้าแล้วหยิบอยู่ หยิบยา เฮ้ยมุ่งหน้าไป เอาไปยายหน่วยยายหน่วยเร็วเอาตะกร้าหมากมา ตะกร้าหมากก็ยาเยอะนะยาลมยาดมยาหม่องเอามาเลย เลี้ยวซ้ายและขวาเออเอยไม่เห็นใคร เลี้ยวซ้ายและขวาเออไม่เห็นใครอย่ามอจะรีบลงบันได เอยทำคลอดกัน เอาไปยายหน่วยเร็ว เกาะให้ดีเชียวนะจะรีบไปทำคลอด
ยายก่อนแน่นๆนะยายนะ ใครปวดท้องแทนแล้วตอนนี้ สรุปหมอตำแยหรือคุณแม่จะปวดท้องแทนแล้วตอนนี
เอา พอ้มาถึงบ้านเขานี่นั่งร้องไห้แล้วยายหน่วย อะไรออกแล้ว ลูกออกแล้วแกมาถึงอะไรแกนี่ยายหน่วยเนี่ย
แม่จะรับบทเป็นอะไรดีล่ะเนาะ
ขอไม่ตัวได้ไหมเนี่ยมานั่งถึงบ้านเขาจะทำคลอดนั่งร้องไห้แม่มทั้งนั้นเนี่ย ยังไงกัน เหรอ
สงสาร
เออจะออกแล้วอย่าให้ออกมาเชียวนะแก ไปยายหมอตำแยละแกงำเงอ กินหมากปากเลอะละหน้าเลื่อมใส แหมเสียงพอๆกันเลยดูดิลอยหน้าลอยตา นี่แกค่อยๆเดินมาแกค่อยๆเดินมาตรงพัดลมเดินมาตรงนี้ยายหน่วยค่อยๆเดินโอ้รางวัล ยายหน่วยรางวัลดีว่าแม่ควักรางวัลมัน ไปไปแสดงตามบทเลยนะแกนะเนี่ยตรงโน้นเลยเครื่องไฟของไม่ลอยตัวนึงให้ยายหน่วยหน่อยแกจะทำคลอดเครื่องไฟไปไหนกันแล้ว มามาตั้งแต่พัดลมแล้วแกค่อยๆเดินมานะ แกแสดงตามที่ฉันร้องเลยนะเอาละตังก่อนละตังก่อน ไปยายหมอตำแยละแกงำเงอ กินหมากปากเลอะละหน้าเรื่อมใส เห็นแม่แกคลางกันก็อยู่กลางบ้าน เห็นแม่แกคลางกันก็อยู่กลางบ้านยายหมอก็รีบหล่นลานขึ้นบันไดเอาขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดมา ขึ้นบันไดนี่ แล้วยกโป้ทำไมล่ะฮะ แกคลางกันก็อยู่กลางบ้านแกก็รีบหล่นลานขึ้นบันได หยิบเอาขาหมานึกว่าดุ้นฟืน เดี๋ยวกัดตายห่าแล้ว ตาแกดีหรือเปล่าเนี่ย ไป หยิบฟืนเนี่ยไปหยิบเอาขาหมายังไงแล้วนะ เดี๋ยวมันกัดเอาตายแล้วไอ้ทิพย์เฮ้ยมึงตื่นแล้วรีบมาจุดไฟ ฉันจะบูชาและครูอาจารย์ประเดี๋ยวจะทำการละคลอดลูกให้ เอาแล้วแกจะไปทำคลอดใครกันตรงนั้นน่ะ ไปลอยหน้าลอยตาอยู่หัวกระไดอยู่น่ะเขาคลอดตรงนี้แกจะไปยังตรงนี้ยังไงกันแล้วน่ะ แล้วหมอตำแยที่นี่ดีนะวัดคลองน้ำชาเนี่ย เสื้อนงเสื้อในไม่ใส่แล้ว โอ้โห แล้วมาตำหมากมาตำหมากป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 าก โอ้ อย่างนั้นนะสิยายน้อย
รุ่นนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
ยุคมันนั้นนะ อืม
ไม่มี
อย่างนั้น ก็จะเป็นหมอดีมันก็ต้องมีครูถ้าจะเป็นหมอดีมันก็ต้องมีครูเรื่องนี้เขารู้นะกันทั่วไป ถ้าจะให้คลอดคล่องต้องบูชาถ้าจะให้คลอดคล่องก็ต้องบูชารีบยกพานมาแล้วเอากำนนมาใส่ <laughs> คนละ เอา
หัวเราะเก่ง
ครูบาอาจารย์เขามีจะทำคลอด แกจะขำอะไรหมอยายน้อยแกพูดอะไรนะทุกวันนี้กูจะกินยังไม่มีเลยไง โอ้โห เอายังไงแล้วนั่งร้องไห้ได้อีกแล้ว ตามตำราถ้าจะเป็นหมอดีมันก็ต้องมีครูก็เรื่องนี้เขารู้นะกันทั่วไป จะให้คลอดคล่องก็ต้องบูชารีบยกพานมาแล้วเอากำหนดใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูโอ้โห โอ้ยตายแล้วสองบาท สองบาท
สุดยอด
ฮะเจนวย หมอตำแยใส่แล้วดูขาดเนี่ยเสื้อคอก็กว้าง
สาวเซ็กซี่
ตาดีที่ฉันนั่นยายหน่วย จ้องอย่างนั้นแหละหมอตำแย เอาเอาทำพิธีเอาใจมาโอ้โหหมายดังเกรง เยอะยังไงเนี่ยส่งสิบบาทเอาแบงค์ร้อยไปยังไงเนี่ยไอ้หมอคนนี้เนี่ยนะ
ให้ตั้งสองบาทนะพ่อเอ้ย
ร้องเรียกร้องเรียกแล้วกันอีกคนและคุณป้าสายยนต์นั่งอยู่ตรงไหน
ปลาสายยนต์อยู่ไหน
ร้องเรียกร้องเรียกนะกันอีกคนและคุณป้าสายยนต์นั่งอยู่ตรงไหน อยู่ไหนแล้วเนี่ย ฉันจะบูชาและครูอาจารย์ประเดี๋ยวจะทำการและคลอดลูกให้ คุณป้าสายยนต์แกคงจะลืมคุณป้าสายยนต์แกคงจะลืมเอ้า ไปมัวยืมเขาอยู่ได้ โอ้ยอะไรกันล่ะนะเขาทำยังไงกันโอ้โห คุณป้าสายยนต์
กำลังควักกำลังควักอยู่
เขียวปีมาเลยงามไส้เลยนะโอ้โหแล้วมีนับอีกนะ
จี๊ดจ๊าดดีใจเลยสิ
นี่นี่คุณป้าสายยนต์เหรอเนี่ย เหรอโอ้
อุ๊ยสวยจังเลย
คุณป้าสายยนต์นะแกเป็นคนใจดีคุณป้าสายยนต์นะแกเป็นคนใจดีให้เป็นเศรษฐีก็ในเมืองไทย แบงค์สิบ ยี่สิบ ยี่สิบอย่ายนอย่าหยิบมา ยี่สิบแล้วแกอย่าหยิบมาแบงค์ร้อยดีกว่าสีสดใส
เออ
โอ้ยไม่เห็นเลยไงเขาหยิบแบงค์ร้อยกันแกจะมาบัด ฮะตาดีอะเจ้า
เขียวปีขนาดนี้
โอ้ จะหยิบแบงค์เขียวมายังไงแล้วเขาแบงค์ร้อยกันทั้งนั้นแน่ เอาอีกแล้วไม้ใบก็เขียวอยู่นั่นแหละเอาเอากระแก่ที่เอาเอาเอา
ก็ยังดีนะพ่อนะ
เอออะขอบคุณขอบคุณแย่เล่นแย่เล่นเดี๋ยวจะได้คลอดเนาะ ยังไม่ยอม
ยังไม่ได้ยอมสี
รีบยอมแล้วที่แม่คุณเอ้ย เอ้ย
น่ารักน่าชังจังเลยไปย้อมสีให้ด้วยนะ
ร้องเรียกร้องเรียกกันเจาะจงร้องเรียกร้องเรียกหลักกันเจาะจงเอาคุณป้าสมพงษ์เขาอยู่ตรงไหน คุณป้าสมพงษ์นะแกเป็นคนใจดีและคุณป้าสมพงษ์นะแกเป็นคนใจดีอ๋อ นั่งตรงนี้บอกกูโดนจนได้ว่ะ
ไม่รอด
อ๋อนั่งตรงนี้ กูโดนจนได้เหรอ
นั่นน่ะสิ
เออจะอ๋อให้หลายใบแล้วขอบคุณนะฮะขอบพระคุณด้วย
ขอบพระคุณนะขอบคุณคุณป้าสมพงษ์นะจ๊ะ
หมอมาวันนี้ก็ไม่ใช่คนอื่นละผมมาวันนี้แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นนะคุณป้าบุญยืนอยู่กันตรงไหน ป้าบุญยืนแกยังไม่มา คุณป้าบุญยืนแกยังไม่มา ป้าจันเพนจ๋าแกมาไหม อ๋อ
อ๋อ
ลองเรียกลองเรียกคนที่นั่งเห็นเห็นลองเรียกลองเรียกคนที่นั่งผมเห็น
จ้า
คุณป้าจันเพ็ญนี่ใช่ไหม
ใช่คนนี้ไหมล่ะจ้า ป้าบอกกูนั่งเครียดตั้งนานแล้ว
คุณป้า วันเพ็ญหยิบอย่าละแวงคุณป้าวันเพ็ญหยิบกระเป๋าอย่าละแวง
แม่
แบงค์แดงหยิบมาใส่ โอ้ยน่ารักเชียวแย่กันเดี๋ยวจะหาหมอแกราชมาร้องเรียกตังค์นะปกติไม่ค่อยร้องหรอกแต่นี่คุณแม่เขาจดชื่อมา
อ่ะเราก็เราก็สนองสักหน่อยเนาะ
ก็เดี๋ยวก็จะว่าเอาไม่ร้องนะขอบคุณนะขอบคุณนะปกติไม่ค่อยได้ร้องเรียก
แม้จะกลัวว่าน้อยหน้ากั
ครับท่านี้คุณแม่จดจดชื่อมาก็เลยสักหน่อยเนาะ
น สักนิดหน่อยแล้วกันนะคะ
วันนี้หมอไม่หมดศรัทธา
จ้า
วันนี้หมอไม่หมดศรัทธาเอาผู้ใหญ่อยุธยาอยู่ตรงไหน
ไปนั่งตรงไหนแล้วน้องผู้ใหญ่จ้า
ต้องเรียกดังๆตะคนนี้ ผู้ใหญ่อยุธยา
อยู่ไหนเนาะ
กลับไปแล้วเหรอ อ๋ออยู่ข้างล่างไปดูแลข้างล่างไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหมอกลับแล้วมาหาที่รถด้วยตายุทธนา อืม เอาคุณนาสุรางเขาก็เป็นคนใจดีเรียกคุณนาสุรางเขาก็เป็นคนใจดีเอ้ามาตรงนี้หน่อยได้ไหม ไม่อยู่อีก เอางั้นทำคลอดแล้วนะไม่อยู่นะ ฉันจะบูชาแล้วครูอาจารย์ประเดี๋ยวจะทำการแล้วคลอดลูกให้ คาถาพระเจ้าห้าก็พระองค์ คาถาพระเจ้าห้าก็พระองค์อธิษฐานเสกลงแล้วก็ต้องดีใหญ่ยะโผโมผุพุทธละหลุกละทาถอนยะขอให้พรก็ออกมาเร็วไว เสร็จแล้วทุกสิ่งจะสมดังใจ แม่จะได้คลอดง่ายนะแม่คุณ
โอ้ โอ้